หยิบม็อบนะครับ โอเค กดเพื่อ อุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็น หน้ากาก อุ้ย ไม่ใช่ ตกใจหมดเลย แหมทำเสมือนเลยนะ ทำความสะอาด ทำความสะอาด ทำ ทำความสะอาด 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 ตอนแรกเนี่ยมันจะได้ยินเสียงคนอยู่ข้างในนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเงียบไปแล้ว หรือว่าเขาหลับกันแล้วนะ คุยกับใครวะเนี่ยกูพูดให้ตัวเองไม่ต้องกลัวยังไงล่ะ มันเป็นเทคนิคการปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไร <laughs> อ่า มีเสียงอะซึซึซึเลย ตามบทหนังผีแล้วถ้าเราหันไปทางอื่น แล้วเราหันออกไปงี้ มันจะกลับมา เอ้ยมันจะหายไป แต่มันไม่หายดิ อือ